อีกหนึ่งผลงานนะครับ จากยิ้มยิ้มภาพยนตร์ อื่นเขามีอะไรนะดีเจซาบะอันนี้ <laughs> ยิ้มยิ้มมีดีเจปะทูเด้อแต่ไม่ เท่าซาบะดอกแต่รับรองว่าอร่อย
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตผลงานหนังกลางแปลงยักษ์ใหญ่แห่งเมืองชัยภูมินะครับ ยิ้มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นงานช่วงบุญกฐินนะครับสำหรับเดือนตุลาคมพ.ศ. 2563 นี้นะครับ เปิดตัวก็ ด้วยเสียงของโฆษกประจำหน่วยยิ้มยิ้มนะครับ หรืออีกแนวหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นดีเจก็ได้นะครับสำหรับหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งนานๆทีก็จะ ได้ยินเสียงเขานะครับ หาดูหาฟังได้ยากนะครับสำหรับหน่วยยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ สำหรับ ภาพประกอบนี้ก็ขอขอบคุณ เจ้าของภาพทุกๆท่านด้วยนะครับที่เราได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งผลงานของยิ้มยิ้มภาพยนตร์ในช่วงนี้สำหรับบุญกฐินนะครับ ก็จะออกด้วยกันทั้ง2หน่วยนะครับทั้งหน่วย สีดำ กับหน่วยรถสีฟ้านะครับซึ่งก็จะ ไปออกงานกันบ่อยมากนะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะไปด้วยชุดเครื่องเสียงซูเปอร์โซนิกนะครับแล้วก็ จอขนาด 20 เมตรนะครับทั้ง2หน่วยนะครับ กลางจอได้สวยงามตึงนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องฉายนะครับปีนี้ก็ มีการเปลี่ยนมาใช้เป็นของ Epson Laser นะครับ 15,000 ลูเมนแล้วนะครับ ซึ่งภาพที่เรานำมาประกอบนี้ก็ถือว่าชัดมากทีเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปฉายที่ไหนก็ยังมีผู้คนต้อนรับกันเยอะมากนะครับสำหรับยิ้มยิ้มภาพยนตร์แห่งจังหวัดชัยภูมินะครับ แฟนๆ FC ท่านใดที่ อยู่ในเขตชัยภูมิก็คงจะ ได้ไปติดตามได้ไปชมให้กำลังใจกันนะครับสำหรับยิ้มยิ้มนะครับช่วงนี้มีงานเยอะมากนะครับช่วงงานกฐินนี้นะครับ ซึ่งผลงานที่ ผ่านมาก็คงจะประทับใจกันมาเยอะแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ทางช่องก็ได้เอามารวบรวมให้หายคิดถึงกันนะครับสำหรับแฟนๆยิ้มยิ้มภาพยนตร์ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะไม่ได้สัมผัส เป็น จริงๆหรือสัมผัสขยะดูในงานนั้นนะครับก็ ดูผ่านช่องทาง ทางช่องเรานี้ก็คงพอจะ หายคิดถึงยิ้มยิ้มภาพยนตร์ได้นะครับ สำหรับคลิปยิ้มยิ้มภาพยนตร์ในวันนี้ก็ เป็นการอัปเดตนะครับภาพผลงานในช่วงบุญกฐินปี 2563 นี้นะครับ สำหรับทางช่องก็คงจะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ